สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ เนื้อเรื่องของ ซาฟิเย ตอนที่ 3 นะครับ ก็หลังจากที่เรา ได้ ร้องขอกับ ฮูแรมว่าอยากจะช่วยชาวบ้านไม่ต้องให้ถูกขับไล่ไป จากสลัม ด้วยการ ทำร้านกาแฟ ในพื้นที่นี้นะครับ ก็ น้อง ซาฟาเยก็อาสาจะไป หา เครื่องปรุงอะไรต่างๆที่จะใช้กับกาแฟ แล้วก็ไปซื้อ olive oil เรียบร้อยแล้ว ก็เข้าฉากสนทนานะครับ ซาฟาเยก็ว่า กาแฟกับน้ำมัน มะกอกเนี่ย มันก็คงได้รสชาติ ที่ เข้ากันแล้วก็มีความหวานด้วย ซาฟาเยว่า ฉันควรจะระมัดระวัง ที่จะไม่ให้มันใส่มากเกินไปนะ และคงจะดีด้วยถ้า เราจะให้ น้ำมันสักนิดนึง ดูสิยังไงต่อ เลเวลขึ้นเลย ซาฟาเยก็เลเวลขึ้น โอเคจะ quest หรือเปล่าเนี่ย เราก็เอา น้ำมันมะกอกแล้วก็ กาแฟกับ milk ไปที่ สำนักงานเมืองนะครับ ซาฟาเยเข้ามาแล้ว เราก็ได้กาแฟนมแล้วก็น้ำมันมะกอกแล้ว ฉันก็คงจะสามารถทำกาแฟที่ดีได้ ฮูเลมก็บอกว่า โอ้โห กาแฟมัน ต้องมีส่วนผสมที่สุดยอดเลยนะ และกลิ่นก็หอมด้วยละซาฟิเย เมื่อไหร่ที่ คุณจะสนใจในการทำกาแฟเสร็จเนี่ย <laughs> ซาฟิเยก็บอกว่าดีเลย มันก็คงเกิดขึ้นว่า อ๋อฉัน เรียนรู้เรื่องกาแฟนะ ฉันก็ตั้งแต่เมื่อเยาว์วัยค่ะ อูเรนก็บอกว่าอ๋อคุณไม่เห็นบอกฉันเลยถ้า คุณไม่ต้องการจะบอกนะ <laughs> ไม่ได้บอกมาก่อน อูเรนก็บอกว่า ความลับของผู้หญิงนี้ ต้องเก็บไว้อย่างปลอดภัย ซาฟาเยก็บอกว่าขอบคุณค่ะ ฉันสัญญาว่าจะบอกคุณเมื่อ ได้โอกาสค่ะ อูเรนก็บอกว่า ให้ฉันได้ชิมมันด้วยนะ ซาฟาเยก็บอกว่ากาแฟ มันก็คงมีรสชาติที่ เข้มข้นนะถ้าคุณได้ใส่นมแล้วก็ใส่น้ำมัน มะกอกลงไป จาก กาแฟที่ คุณภาพสูงนะครับนะคะ คุณเรนก็บอกว่าโอ้ ที่รัก นั่นคงจะเป็นรสชาติที่เยี่ยมเลย ฉันก็ไม่ชอบกาแฟที่มันจะ ขมมาก แต่ฉันก็ชอบสิ่งนี้นะ ซาฟาเยก็บอกว่า คุณไม่เคยดื่ม กาแฟ ฮูเลนซุตตัน ถามฮูเลนนะครับว่าเคยดื่มกาแฟไหม ฉันก็ค่อนข้าง <laughs> เป็นความลับนะไม่ยอมบอก <laughs> อะไรนะ <laughs> ซาฟาเยว่า โอ้ ฉันไม่ได้ชอบดื่มกาแฟมากเท่าไหร่หรอก ฉันก็ไม่มีอะไรที่จะ ดูต่อไป <laughs> ในชีวิต <laughs> ไม่ค่อยสนใจอ่ะไม่ค่อยสนใจกาแฟ ยกเว้นสำหรับบางสิ่งอะไรอ่ะ อะไรเหรือคะซาวเยถาม โอ้ความรัก ที่รุ่งโรจน์ สำหรับ ท่านสุลต่านโอ้ย <laughs> ไปพูดถึงเรื่อง ความรักเลยนะเนี่ย เย่เย่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ฮูเลนก็บอกว่าตอนนี้ แล้วก็เตรียมตัวได้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ จะได้ประกาศและได้เปิด ร้านกาแฟ ในสลัมนี้ ฮูเลนถามฮูเลนบอกนะ ซาฟายีก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนค่ะ ท่านฝ่าพระบาท เดี๋ยวพวกเราจะต้อง ตั้งราคาก่อน ในออตโตมันเนี่ยแขกที่จะมา กินกาแฟ3 ครั้งเหรอ ฉัน วางแผนที่จะ เสิร์ฟในถ้วยแรกฟรี แล้วก็ เพิ่มขึ้นอีก100สำหรับถ้วยที่2แล้วก็ เพิ่มอีก50มีกลยุทธ์การตลาดด้วยถ้วยแรกฟรี <laughs> ถ้วย200ถ้วยที่3เอา50ซึ่งสำหรับถ้วยที่3นี้ก็ With free cookie ด้วยมีคุกกี้แถมให้ด้วยโอ้ถ้วยที่สามให้โอ้การตลาดสุดยอดเลย <laughs> ซาฟาเยนี่นักการตลาดตัวจริงอ่ะ กลยุทธ์การตั้งราคานะเนี่ย ของแถมด้วยเรียนกันว่าอ๋อเพราะว่าถ้วยที่สามเป็นราคาที่ค่อนข้างต่ำผู้คนก็ จะได้ตัดสินใจซื้อมันเลยนะ ซาฟาเยบอกดังนั้น ฝ่าพระบาท ฉันก็มีความคิดอีกความคิดหนึ่งค่ะ อะไรเหรอกูเรนว่า จุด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 ไม่ได้บอกนะ ซาฟาเยอ๋อ ฉันจะสามารถบอกคุณ จะมี ความคิดอะไรนะ ซาฟาเย ซาฟาเยว่า ในวันหนึ่ง คาเฟฮานก็คือร้านกาแฟในภาษาอาหรับมั้งครับ ก็อาจจะ ประสบความสำเร็จแต่ มันก็ ต่อต้านกับ ขนบธรรมเนียมของออตโตมันด้วยค่ะ กาแฟการดื่มกาแฟยังไม่แพร่หลายเท่าที่ควรนะครับ โอ้ คุณเองก็บอกว่า ผู้คนที่ออตโตมัน ก็คงจะตื่นเต้นที่จะได้ หลุดออกจากขนบธรรมเนียมของเขา และนี่คงเป็นเรื่องสนุกเลยฮูเรนว่า เอาละ ฉันก็จะได้ ให้มันเกิดขึ้นนะ ซาฟิเย่ คุณสามารถดำเนินการร้านกาแฟเลย <laughs> ได้ไฟเขียวแล้ว ได้ค่ะฝ่าพระบาทซาฟิเย่ว่า ครับเราไปที่โรงแรมที่เมืองคอนสแตนติโนเปิล ที่ร้านกาแฟ ซาฟาเยว่า coffee กาแฟ ลองทานกาแฟดูหน่อยไหมคะ โอ้นี่ใครเนี่ย พนักงานแบงก์ <laughs> มีตังคนมีตัง คุณขายกาแฟเหรือ ใครเนี่ย เจ้าของอูต่อเรือ ฉันชอบมันนะจะลองดู เอาถ้วยนึงครับ <laughs> ซาฟเยว่าได้ค่ะได้โปรดรอสักครู่ แล้วผู้คนก็เริ่มมาเยี่ยมเยียนร้านกาแฟที่ซาฟาเยได้ทำงาน เริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มุตฟาคนที่เคยคุยกันนะครับที่เรื่องของการค้าขาย ถูกไอ้พ่อค้าโกงราคา ซาฟาเยเราอยู่ที่นี่ด้วยนะ คุณเหรอคะ มันทำให้ฉันจำได้ถึงวันคืนเก่าๆเลยมุตฟาบอก ฉันรู้ถูกต้องไหม ยูซุฟก็บอกว่าให้ผมถ้วยหนึ่งเลยครับ <laughs> รีบเลย แต่พอเยว่าได้ นั้นนั่งรอสักครู่ แล้วคุณคอยหน่อยนะคะ นี่ใครเนี่ยมหีดาบลาน เป็น พระสนมเอกได้ผิดหวัง ในการเป็นพระมเหสีนะ น่าจะเป็นตัวร้ายของ <laughs> ก็ให้ฉันสักถ้วยหนึ่งดีไหมล่ะ ฝ่าพระบาทเขามีตำแหน่งสูงกว่าครับมหีดารานก็บอกว่า คุณดูเหมือนได้ ทำมันได้ดีเลยนะ ดีกว่าอยู่ที่ ฮาเลม <laughs> เพราะว่า ซาฟิเยยังเป็นนางสนมอยู่นะครับมหีดารานก็บอกว่าในวันหนึ่ง ที่มีร้านกาแฟเลย นั่นก็เป็นความคิดดีๆแต่ว่ามันไม่เพียงพอที่จะ ได้เงินทั้งหมดที่คุณใช้กลับมาหรอก ซาฟิเยบอกว่าดีค่ะพวกเราก็จะคอยและคอยดู รอคอยแล้วก็คอยดูค่ะ ฮีดาลานก็บอกว่า เราคงไม่ต้องคอยแล้วล่ะ ทุกคน เราจะซื้อ กาแฟที่ สามารถทำได้จากที่นี่ อะไรเนี่ยอะไรนะ คุณไม่สามารถทำอย่างนั้น ดูแดหลอกนิดนึง ไม่ต้องคอย ทุกคน ซื้อ กาแฟที่มีทั้งหมด จากที่นี่นะมาซื้อของอะไรทั้งหมดเลยก็ทำให้เขาขายไม่ได้สิ ผู้คนก็ไม่ต้องมาที่นี่มาฮีดารานว่าเอามาแกล้งกันนี่นะ ถ้ามันไม่มีกาแฟจะขายถูกไหมล่ะ <laughs> ก็ผมเติมเอง <laughs> หัวเราะ โดยการซื้อ กาแฟทั้งหมดแล้วก็โยนลงไป ในทันทีเอ้า มันแกล้งกันนี่นะ เย้ได้ครับ ทหารมาแล้วเนี่ย มาช่วยหรือเปล่าเนี่ยอูแลนว่าโอ้โหมาฮีดาราน กาแฟนี่มันมีความ สุนทรีอยู่นะ เมื่อได้แชร์ แบ่งปันกับคนที่รัก <laughs> อูแลนก็บอกว่า คุณอาจจะมีหัวใจที่ ต่ำต้อยลง <laughs> ถ้าไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้น <laughs> เอาละคู่กัดมาละ มาฮีดารานก็บอกว่า ฉันก็ได้จ่ายในราคายุติธรรมสำหรับสินค้านะ <laughs> บูแลนก็บอกว่า เท่าที่คุณต้องการ พวกเรา ก็มีอาวุธลับเตรียมพร้อมแล้ว <laughs> มีอะไรเนี่ย ฮะสงสัยเลยมหิดารันว่า แล้วก็สาวสวย ทั้งหลายนะของฮาเลม ก็ มารวมกันที่ ร้านกาแฟออตโตมันเนี่ย <laughs> กลยุทธ์การตลาดสุดยอดมีพิตตี้ด้วย <laughs> มีดาราว่าไม่นะ นั่น คุณเรียกเอาสาวสวย จากฮาเลมมาทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย <laughs> ก็เป็นราชินีนี่นะมีอำนาจในการสั่งการบูเรนก็บอกว่ามันจะมีปัญหาอะไรเหรอ ฉันก็เป็น หัวหน้าของฮาเลม ใช่ไหมล่ะ ถูกต้องไหม พนักงานแบงค์โอ้ สาวๆจากฮาเลมมาที่นี่นะครับ <laughs> เจ้าของอู่ต่อเรือบอกโอ้ฉันไม่เคยเห็น โอกาสที่จะได้ เบิ่งตาดูแบบนี้เนี่ยของดีๆ <laughs> พนักงานแบงค์บอกโอ้ ผมอยู่ในสวรรค์หรือเปล่าครับ <laughs> โอ้ไม่นะเอา5 แก้วเลยครับมาที่นี่เลยได้โปรด <laughs> เอาไปให้สาวๆด้วยลูก ได้ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับจะได้ในทันที อูเรนก็บอกว่า โอ้ ฉันจะเสิร์ฟ ถ้วยที่3ของกาแฟด้วยตัวฉันเอง นับคงไม่จำเป็นละครับ <laughs> นี่เกรงใจยังเจ้าของอู่ต่อเรือ มีดาราว่าอะไรเนี่ย คุณทำอย่างนี้เหรอ คุณ ได้ทำลาย ประเพณีอีกแล้ว <laughs> มหิดา บานว่า เนี่ยเป็น เรื่องที่ร้ายแรงจะต้องนำไปสู่สภา สู่ศาล ฉันก็แน่ใจว่าจะได้รายงานสิ่งนี้กับ องค์สุลต่าน สุไลมาน <laughs> โอเค ไปฟ้องแล้วเนี่ย บูรันว่า เอาอยากทำอะไรก็ทำเลยค่ะ ซาฟิเยฟุตตันก็ว่า แล้ว เราจะโอ ปลด ได้ไหมเนี่ย โอเคไหม จะไปฟ้องแล้วเนี่ย บูรันก็ว่าโอ้ซาฟิเยและฉัน ได้มีของขวัญให้ประชาชน ของอาณาจักรออตโตมัน นี่จะไม่มี วันลืมเลย และนี่คือสิ่งทั้งหมดที่ฉันต้องการ ซาฟเยคิดว่า คุณก็ มีเสน่ห์มากเลยในเวลานี้เนี่ย กับ ท่านพระราชา ซึ่ง ไม่รู้ว่าทำไมท่านพระราชา หลงรักคุณมากเลยนะ <laughs> เอาละซาฟเยก็พูดว่าโอเคนั้นเราควรจะเริ่ม ดำเนินการต่อ ในวันนี้นะคะ คุณเลนก็บอกว่า คุณดูเหมือนมีความสุขนะซาฟิเย ซาฟิเยว่าโฮโฮ ไม่มีอะไรที่จะมีความสุขมากกว่าได้นับเงินค่ะ <laughs> นี่จิตวิญญาณแม่ค้า มีความสุขที่ได้นับเงิน <laughs> ผู้เรียนก็บอกว่าโอ้ เงินช่างข้างจะเป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จเลย ซาฟิเยว่า ในสลัมนี่ก็มี คนที่ ยากไร้อยู่ในผู้คน แล้วก็จากในห้องสมุด อ๋อทั้งหมดก็จะไม่มีคนที่มาใช้ของนะครับ ที่ อูเรนเขาบริจาคสร้างเป็นงานสาธารณกุศลก็จะมีห้องสมุด มีโรงอาบน้ำมีตลาด และอย่างอื่น อีกใน โรงแรมด้วย ซาฟิเยก็บอกว่า ฉันมาที่นี่เมื่อครั้งฉันยังเยาว์วัยแต่ว่าฉันไม่เคยเห็นสถานที่นี้เต็มไปด้วยผู้คนมาก่อนเลย แล้วดึงดูดคน ผู้เล่นก็บอกว่าโอ้โหฉันดีใจที่ ฉัน เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนะคะ ที่ คุณได้แนะนำด้วย ทหารว่า ท่านฝ่าพระบาท ท่านพระราชาท่านสุลต่าน มีคำสั่งให้คุณเข้าเฝ้าที่วังครับ บูเรนว่าโฮโฮซาฟิเย่เราไปด้วยกันนะ